การแต่งภาพถ่ายบน iPhone ง่ายๆ ให้ดูดีก่อนที่จะโพสต์ ให้เราเปิดภาพที่ต้องการขึ้นมา แตะที่ Edit จากนั้นแตะที่ Auto iPhone จะใช้วิธีวิเคราะห์จากลักษณะภาพของเราว่าควรเพิ่มหรือลดค่าอะไรบ้าง แล้วทำการปรับแต่งให้ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าภาพถูกปรับแต่งดีขึ้นกว่าต้นฉบับอย่างชัดเจน และยังเหมาะสมลงตัวกับการแสดงผลบนหน้าจอ รวมถึงการโพสต์ขึ้นบน Social Media ถ้ารู้สึกว่าพอใจแล้วเราจะทำแค่นี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าต้องการปรับแต่งเพิ่มก็สามารถทำได้เช่นกัน เช่น ลดเพิ่มความสว่างด้วย exposure ปรับความสดของสี ปรับอุณหภูมิสี แต่ที่อยากแนะนำให้ลองใช้งานกันก็คือเครื่องมือที่ชื่อว่า Brilliant Brilliant เป็นเครื่องมือที่เราไม่ค่อยพบเห็นในแอปพลิเคชันตกแต่งภาพทั่วไป เพราะว่ามีการทำงานที่ซับซ้อนเป็นเอกลักษณ์ของ iPhone นะครับ โดย iPhone เนี่ยจะวิเคราะห์ภาพแล้วก็ทำงานโดยการปรับค่าร่วมกันหลายอย่าง แต่นำมารวมกันไว้ที่ Brilliant เพียงเครื่องมือเดียว เพื่อให้ใช้งานได้ง่าย เช่น เพิ่มความสว่างในส่วนของ Shadow พร้อมๆ กับดึงไฮไลท์ส่วนสว่างลงมา รวมกับการปรับ Contrast เพื่อแสดงรายละเอียดต่างๆ บนภาพ มีการรักษาขอบเขตของ Saturation เพื่อลดความผิดเพี้ยนของสีเอาไว้ด้วย เครื่องมือ Brilliant มีการทำงานแบบ Non-Linear ลดเพิ่มแต่ละโทนของภาพแตกต่างกันไป ในแต่ละภาพก็จะมีการปรับแต่งไม่เหมือนกัน เหมือนมีผู้เชี่ยวชาญมาปรับแต่งภาพให้เรา เมื่อได้โทนแสงของภาพตามที่ต้องการแล้ว ถ้าต้องการ Mood and Tone เพิ่มเติม ให้แตะที่ฟิลเตอร์ด้านล่างเพื่อย้อมโทนสีของภาพ ตัวฟิลเตอร์ของ iPhone ทำออกมาได้ดีมากครับ เป็นฟิลเตอร์ที่กลมกลืนไปกับภาพ สามารถ blend ได้ลงตัว ใช้แล้วไม่ออกมาลอยๆ เหมือนแอปทั่วๆไป แล้วก็ยังสามารถปรับเพิ่มลดได้นะครับ เมื่อทำแล้วถ้าต้องการเน้น subject บริเวณกลางภาพ ให้ขึ้นไปปรับที่ Vignette เพื่อทำบริเวณขอบภาพให้มืดหรือสว่างขึ้น การปรับแต่งภาพในแอป Photo เป็นการปรับแต่งแบบ non-destructive ไม่มีการแตะต้องต้นฉบับนะครับ เราสามารถรื้อกลับไปที่จุดตั้งต้นหรือว่า original ได้ แต่การ undo เป็นสเต็ปจะทำได้เฉพาะตอนที่เราทำการปรับแต่ง ถ้าเรากด done หรือว่ายอมรับแล้ว เราจะถอยเป็นสเต็ปไม่ได้ จะต้องถอยกลับไปที่ original เท่านั้น ถ้าต้องการปรับแต่งแบบเดียวกันนี้กับภาพอื่นๆ เราสามารถใช้วิธี Copy การตั้งค่าไปใช้ได้ โดยการแตะที่ไอคอน สาม จุดด้านบน เลือก Copy Edit จากนั้นไปที่ภาพที่เราต้องการ แตะที่ไอคอนเดิม แล้วเลือก Paste Edit ค่าการปรับแต่งทั้งหมดจะถูกถ่ายโอนมาใช้ หากต้องการทำทีละหลาย ๆ ภาพ ก็สามารถใช้วิธีออกไปที่หน้าอัลบั้มแล้ว select ภาพที่ต้องการไว้ จากนั้นเลือก Paste Edit พร้อมกันได้เลยครับ ซึ่งภาพทุกภาพที่เราส่งค่าไปก็จะเป็น non-destructive เช่นเดียวกันเลยนะครับ สามารถรื้อกลับไปที่ต้นฉบับเมื่อไหร่ก็ได้ ลองทำดูครับ การตกแต่งบนแอป Photo ด้วยวิธีนี้ให้ผลลัพธ์ที่ดี รวดเร็ว แล้วก็ลงตัวกับการแสดงผลบนหน้าจอ รวมถึงการโพสต์ขึ้น Social Media มากครับ